ปู่ไพวงษ์ตอบคำถามแฟนคลับ เรียกได้ว่าคิดถึงหลานสาวสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์คุณพ่อของหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาโพสต์คิดถึงหลานสาวอย่างน้องปีใหม่ แถมก่อนหน้านี้ก็ได้ทำภาพน้องปีใหม่กำลังปั่นจักรยานเทียบกับพ่อสงกรานต์ด้วย ซึ่งหลังจากที่ออกมาโพสต์อินสตาแกรมก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาตั้งคำถามเลยว่า ปีใหม่จะมีโอกาสไปปั่นที่อาณาจักรโบนันซ่าอีกเมื่อไหร่ ในขณะที่หลายคนก็เสริมว่าคงจะยากเพราะมีนายใหญ่คุมโบนันซ่าอยู่ทำเอาหลายคนถามคุณปู่เลยว่าใครคือนายใหญ่ของโบนันซ่าหรอ งานนี้คุณปู่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเลยล่ะค่ะ ซึ่งคำตอบก็ทำเอาแฟนๆถูกอกถูกใจมาก เพราะคุณปู่เคลียร์เองเลยว่าเบอร์1ก็คือปู่ เบอร์2ก็คือน้องปีใหม่ และเบอร์3ก็คือน้องโคโม่หลานสาวอีกคนนั่นเองทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์เลยว่าขอบคุณและชอบคำตอบของคุณปู่ คือบอสใหญ่แห่งโบนันซ่าเขาใหญ่เบอร์1คือคุณปู่ รองลงมาคือน้องปีใหม่ และน้องโคโม่สายเลือดของคุณปู่ คนนอกไม่ใช่ชัดเจนมากค่ะ เรียกได้ว่าคำตอบของคุณปู่ถูกใจชาวเน็ตมากเลย เพราะคุณปู่นั้นยังเป็นนายใหญ่แห่งโบนันซ่ารองลงมาก็คือหลานสาวทั้งสองคนนั่นเอง ไม่ใช่คนอื่นที่ชาวเน็ตกำลังจับตา หรือคอมเมนต์จับผิดกันอยู่แน่นอน เอาเป็นว่าคุณปู่ก็ชัดเจนแล้วนะคะ หวังว่าจะไม่มีคำถามแบบนี้อีก เพราะคุณปู่นั้นบอกตลอดว่าน้องปีใหม่เป็นหลานสาวของปู่ และทุกอย่างก็ยังคงเป็นของน้องปีใหม่เหมือนเดิม ไม่ว่าจากที่ว่างในครอบครัวและอาณาจักรโบนันซ่า เรียกได้ว่าตรงไปตรงมาเสมอเลยล่ะค่ะสำหรับคุณปู่ และอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับหลานสาวคุณปู่ไม่มียอมแน่นอน และถ้าสถานการณ์การระบาดดีขึ้นเมื่อไหร่ ก็จะได้เห็นอยู่กับคุณปู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตาแน่นอนล่ะค่ะ